สวัสดีครับ พบกับอาร์มนิสสันชอยละวันนะครับ วันนี้อาร์มจะพาลูกค้าทุกท่านนะครับ มาชมโปรโมชั่นของเจ้านิสสันนาวาร่า King Cab รุ่น เอส แอล กันครับ โปรโมชั่นของนิสสันนาวาร่า King Cab รุ่น เอส แอล นะครับ ก็คือโปรโมชั่นฟรีฟรีฟรีครับ เริ่มต้นกันด้วยฟรีที่หนึ่งครับ ฟรีดาวน์ ฟรีดาวน์ไปเลยนิสสันนาวาร่านะครับ ฟรีที่สองครับ ฟรีจดทะเบียนพรบ และฟรีที่สามครับ ฟรีประกันชั้นหนึ่ง ให้คุณลูกค้าไปเลยนะครับ ในโปรโมชั่นสามฟรีครับ ก็คุณลูกค้าก็รับชมโปรโมชั่นดีๆจากทางเราไปแล้วนะครับสำหรับคุณลูกค้าท่านใดนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่ออาร์มอาร์มได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า สอง ศูนย์ ครับสำหรับวันนี้อาร์มลาไปก่อน สวัสดีครับ